ค่ะ
เออ
เลย
สวัสดีค่ะ มากับน้องใบหม่อนนะคะ วันนี้เรามาชมทุ่งกันนะครับ ชมทุ่งกันยามเย็นนะคะ พี่น้อง
ต้องถอย
แล้วเธอต้องถอยเลยเหรอ ถ้าฉันเดินอย่างนี้เธอถอยเลยใช่ไหม โอ้ยถอยดีจัง สวยจัง เหมือนนกนางแอ่นเลย บินเหมือนนกนางแอ่นเลยเว้ยเออฮือฮืออื้อหืออื้อหือ ชมทุ่งชมทุ่งพี่น้องไปเร็ว มืดแล้ว ชมทุ่งยามเย็นนะคะ พี่น้อง นี่หุ่นไล่นก เราเอาไว้ไล่นกนะคะ อันนี้คือหุ่นไล่นกนะคะ เดินมาก็น้องใบหม่อนนะคะ
มองไม่เห็นจ้า
เอ้ามันไม่เห็นเราลืม <laughs> ว่าจะเห็นหน่อยอ่ะดูงี้ก็ได้ปะวันนี้พาชมทุ่งนะคะ พี่น้อง
ยายเดินเร็วๆหน่อยสิ
อ่ะเดี๋ยวยายก็อยากเห็นยายด้วยนะ พาชมทุ่งนะคะ พี่น้อง พาชมทุ่งกับน้องใบหม่อนค่ะ
ยายเดินช้า
เออ พาชมทุ่งกับน้องใบหม่อนนะคะ โอ้ยดูข้าวล้มแหวกเลย พี่น้องแหวกเลยข้าวแหวกเลยเนี่ยแหวกเลย ข้าวล้มแหวกเลย มากับน้องใบหม่อนนะคะ วันนี้เรามากับน้องใบหม่อนพอแล้วตรงไหนหลังล้ม ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ
ปิดก่อนนะปิด
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ